สวัสดีค่ะ รองจ้อนสวัสดีกล้องหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะลุงค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแดง
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามารับพระ ที่วัดหลวงพ่อสมปรารถนานะคะ วัดโบสถ์
ของดีหลายรอบแล้ว
ที่อำเภอสามโคกเนาะปทุมธานีใช่ไหมคะ เลยแวะ คาเฟ่ข้างทางเนาะ ชื่อว่า นามีตาล
ปินโตนามีตา
ปินโตปินโตนามีตาล ร้านปิ่นโตนามีตาลนะคะที่ปทุมธานีดูที่มีนามีต้นตาล
มีอากาศแมลงวันกิน
มีต้นตาลเยอะเลยนะ
จะกินแบบ
แถวนี้จะมีต้นตาลเยอะ
ถูกใจเราสิ
มากมายเลยค่ะ
อุ้ยแก้วก็น่ารัก
ต้นตาลเยอะมากเลยค่ะแถวนี้แล้วก็มีนาด้วยนะชาวนาเขาก็จะทำนาแล้วก็มีคาเฟ่อยู่ติดกับนาด้วยนะแล้วก็มี
ตรงนี้ที่ตรงนี้ คนขายดีทั้งวันใช่ไหม
ซุ้มให้นั่งค่ะแล้วก็มีอาหาร มีทั้งกาแฟ
อุ้ยมาเวลาสองวัน
มีทั้งอาหารด้วยอาหารปักใต้นะคะส่วนใหญ่จะเป็นอาหารปักใต้เนาะ อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยถูกใจเนี่ย
นั่น
ถูกใจคุณครูแดงเนี่ย
แก้วอยากกินเอาไปด้วย
เนี่ยถูกใจคุณครูแดงเนี่ยค่ะเป็นคนคนใต้นะ
อืม ดื่มน้ำไหมคะดื่มน้ำไหม
เอ อเลยค่ะโอเคนะคะ
ร้านปักใต้ค่ะถูกใจคุณแดงมากเลย
อ่าถูกใจมากเลยบรรยากาศก็สวย เนี่ยอาหารขนมจีนปักใต้นะคะขนมจีนปักใต้ดู
ขอมาที่เพื่อน
นะคะผักเครื่องเคียงเยอะมากเลยนะคะ
เออขอมาเพื่อน
อ่าเครื่องเคียงเยอะมากเลยค่ะน่าอร่อยมากเลยค่ะเครื่องเคียงเยอะเลยค่ะ นะคะ อร่อยอร่อย อร่อยแน่นอนค่ะดูจากสีและกลิ่น ดูผักนะคะเพียบเลยเนาะ สวัสดีค่ะ
รู้จักยอดยาล่วงไหมคะ
ยาร่วงคือ
ยาล่วงคือยอดมะม่วง
ยอดมะม่วงหิมพานต์ใช่ไหมอายาร่วงอ่า
อ่า อ่าเดี๋ยวหาอยู่หาไม่เจออยู่ข้างล่างแล้วมั้ง
อื ม
อ๋ออยู่ข้างล่างค่ะอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างใช่ไหม
ค่ะไอ้ นี่จำไม่ได้ผักอะไรว่าคุณสนิท
อันนี้มะตูมแขก มะนุมะตูมแขกผักติ้วมีผักติ้วด้วยนะเนี่ย โอ้ผักเยอะมากเลยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะมาทานด้วยกันจ้า
เอ้า ไม่ได้โปรให้เขาเลย
มาทานนะคะ มาทานด้วยกันนะคะพร้อมกับชมวิวไปด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว